สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคาม ประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง True4U กด 24 นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาเพียง 4 คู่เท่านั้น 4 คู่เน้นๆ 4 คู่เด็ดๆ 4 คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับผมที่ SMS 99 อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการที่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่1นะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างเพชร25สอพรานทะเลมวยไทยยิมปะทะกับก้องพิชิตวอวันนิมิตปะทะกันในพิกัด 100 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าเพชร25 วันนี้มาตามพิกัดน้ำหนักเลย อายุ 13 ปี สูง 159 เซนติเมตรมาจากขอนแก่น ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 จนถึง 30 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายโรงเรียนมหาชัย น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 47 กิโลกรัมสำหรับเจ้าเพชร25สอผลาทะเลมวยไทยยิมแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือดี ประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยเลยนะครับผมหมัดเท้าเข่าศอกแกออกได้ครบเครื่องดีจริงๆเลยนะครับสองไฟต์หลังที่แกเข้ามาชกเอาไว้ในเมืองกรุงแกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยสำหรับเจ้าเพชร25แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าก้องพิชิตวอวันนิมิตสำหรับเจ้าก้องพิชิตอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ไม่ทราบได้นะครับผมหาข้อมูลไม่เจอ แต่แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกัน สู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยอะสำหรับตัวนี้ขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยปลายปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยนะครับผมประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้น เปิดตัวในเมืองกรุงไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้เขาจะเปิดตัวเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าก้องพิชิต ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ต้นๆยกผมมองแล้วว่าอาจจะสูสีกันอยู่เพราะว่าฝีไม้ลายมือมันจะดูพอๆกัน แต่เข้าสู่ช่วงท้ายๆปลายยกบทเบียดเสียสีกันไป ผมมองแล้วว่าเจ้าน้ำเงินเนี่ยมันน่าจะดูมีของมากกว่ามีลูกอึดลูกขึ้นตลอดเวลาด้วยสำหรับเจ้าก้องพิชิต คู่แรกเปิดหัวรายการมามันไม่ใช่เป็นมวยมาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับผมก็ดูแล้วเล่นเอา แต่คู่นี้แซมซั่นก็ขอออกเชียร์ไปทางมุมน้ำเงินแล้วกันเปิดหัวคู่แรกมาขอออกชอบไปทางเจ้าก้องพิชิตนะครับผม ไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับผมแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่ที่ 2 ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างชะรันพยัคฆ์สามแผ่นดินปะทะกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งปะทะกันในพิกัด 127.5 ปอนด์ สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าชะรัน วันนี้มาตามพิกัดน้ำหนักเลย อายุ 21 ปี สูง 168 เซนติเมตร มาจากกาฬสินธุ์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบรันสารคาม จังหวัดมหาสารคาม น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 62 กิโลกรัม สำหรับเจ้าชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าดี ประเภทวงในเสียบแหลมขวางหน้าแทงเจ็บ บู๊ดุดันเลยนะครับผมขยันออกขยันโต้ขยันเดินด้วย ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงไม่หมดไม่ยุบนี่กินเขายากเลยอะสำหรับเจ้าชลันสามไฟต์หลังที่แกชกเอาไว้แกก็ยังไม่ชนะใครมาเลย แพ้2ไฟต์ไม่มีการตัดสินคะแนนอีกหนึ่งไฟต์นะครับผมฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาลงเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับสำหรับเจ้าชลันพยัคฆ์สามแผ่นดิน แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งสำหรับเจ้าเพชรอลังการ วันนี้มาลดไป 0.5 ปอนด์อายุ 18 ปี สูง 168 เซนติเมตรมาจากสุรินทร์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์เช่นกัน ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์จังหวัดมหาสารคาม น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลกรัม สำหรับเจ้าเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งนะครับผมกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่าเหมือนกันสำหรับตัวนี้วงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมประเภทข้อแข็งแรงดี บู๊ดุดัน ปลายปลายนี้ไม่หมดไม่ยุบง่ายๆแน่นอนนะสำหรับเจ้าเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งสามไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในเมืองกรุงแกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมแกชนะมา2ไฟต์แพ้เพียง1ไฟต์เท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงที่ดีเลยอะสำหรับเจ้าเพชรอลังการ มวยเข่าเจอมวยเข่านะครับผมสำหรับคู่นี้บุกบูสู้ดีเหมือนกันทั้งคู่ แพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายแรงปลายใครไม่หมดไม่ยุบนี่บอกได้เลยว่ากินไปแน่นอน ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปทางเจ้าเพชรอลังการมากกว่าอยู่นะครับผมต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะสูสีเพราะว่าฝีไม้ลายมือมันจะดูพอๆกัน แต่บทเบียดเสียดสีกันไปส่วนตัวผมมองว่าเจ้าเพชรอลังการเนี่ยมันน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าไปกิ๊กหนึ่งฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรอลังการ หากไฟต์นี้ไม่หมดไม่ยุบก็มองแล้วว่าน่าจะกินแกยากเลยอะคู่ที่ 2 ของรายการนะครับผมยังไงผมก็ขอออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกัน คู่นี้ขอออกชอบไปทางเจ้าเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง ไปดูกันที่คู่ต่อไปแซมสันก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่าง เพชรนิรันดร์ดาบลันสารคามปะทะกับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ปะทะกันในพิกัด 130 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบลันสารคาม วันนี้มาลดไป 0.2 ปอนด์อายุ 31 ปี สูง 168 เซนติเมตรมาจากมหาสารคามน้ำบ่อต้อง ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 90 จนถึง 100 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบรันสารคามจังหวัดมหาสารคาม น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 67 กิโลกรัม สำหรับเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบลันสารคามกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่า ประเภทเตะสาดแข้งเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอด วงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นเหลี่ยมจับวงในนี้ได้เปรียบตลอดเลยนะครับผมข้อแข็งแรงดีปลายปลายท้ายยกนี้ไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสำหรับเจ้าเพชรนิรันดร์สามไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ยังไม่ชนะใครมาเลย ฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับผมก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มเพื่อเรียกศรัทธา แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์สำหรับเจ้าเพชรหัวหินวันนี้มาตามพิกัดน้ำหนักเลย อายุ 25 ปี สูง 169 เซนติเมตร มาจากพิษณุโลก ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 69 กิโลกรัมสำหรับเจ้าเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์กางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่าวงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นเหมือนกันเลยนะครับผมเตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูก วงในมีลูกขวางหน้าเสียบแหลมแทงเจ็บด้วยมีศอกสลับลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาเลย ปลายมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรหัวหิน ฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยอ่ะ6-7 ไฟต์หลังยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรหัวหินแม่ฟอร์มช่วงหลังก็บอกได้เลยนะครับผมว่าน่าจับตามองจริง ๆ แล้วทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกหนักลูกบูของเจ้าเพชรหัวหินมากกว่าอยู่นะครับผมต้นยกผมมองแล้วว่าอาจจะดูสูสีเพราะว่าฝีไม้ลายมือมันจะดูพอๆกัน แต่บทเบียดเสียสีกันไปน้ำเงินมันน่าจะมีแรงที่ดีกว่าแน่นอน ฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยนะครับผมกำลังมั่นใจเลยอะสำหรับเจ้ามุมน้ำเงิน คู่ที่ 3 ของรายการยังไงผมก็ขอออกเชียร์ไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกัน คู่นี้ขอออกเชียร์ไปทางเจ้าเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทยปะทะกับโอเล่รักไกลเดชาปะทะกันในพิกัด 131 จนถึง 133 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมวันนี้มาขาดไป 0.4 ปอนด์อายุ 26 ปี สูง 175 เซนติเมตรมาจากศรีสะเกษชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายสจารุวันจังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 68 กิโลกรัมสำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทยกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่าในอาชีพ ข้อแข็งแรงดีเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้วงในขวางหน้าแทงแรงปลายไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยคีบห่มขยมตีก็เก่งเลยนะครับผมประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้น ไม่หล่นก่อนนี่ท้ายๆปลายยกนี่ได้ลุ้นตลอด3ไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชนะมา1ไฟต์แพ้ไปถึง2ไฟต์เลยฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรืองแล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าโอเล่รักไกลเดชาสำหรับเจ้าโอเล่วันนี้มาลดไป1ปอนด์อายุ 17 ปี สูง 172 เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 จนถึง 70 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายจาติกจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 68 กิโลกรัม สำหรับเจ้าโอเล่รักไกลเดชา กางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่า บู๊ดุดัน เดินเปิดเกม เดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอด สู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยนะครับผม วงในล็อกรัดฟัดตีก็เหนียวแน่นเหมือนกัน เด้งตีสนุกสนานเลยอะ ดักหมัดดักศอกแกออกได้แม่นยำด้วย ปลายปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบก็กินแกยากเหมือนกันเลยนะครับผม สำหรับเจ้าโอเล่รักไกลเดชา สามไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ชนะมาหนึ่งไฟต์ แพ้ไปถึงสองไฟต์เลย ก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มนะครับผม สำหรับเจ้าโอเล่ แล้วคู่นี้นะครับผมมีการต่อน้ำหนักให้กันถึง 2 ปอนด์ เป็นทางด้านของมุมแดงที่ต่อน้ำหนักให้มุมน้ำเงินถึง 2 ปอนด์ เพื่อความเหมาะสมว่ากันอย่างนั้น ก็ต้องมาดูกันแหละครับผมว่า 2 ปอนด์ที่ต่อเนี่ยมันจะมีผลหรือไม่ มุมแดงนะครับผมมันจะเป็นรุ่นพี่ วันนี้จะได้เปรียบเรื่องความเก๋า กระดูกมวย ความเป็นมวยก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่า วันนี้ได้ความใหญ่ความลอยกว่าด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรือง ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นรุ่นน้อง วันนี้จะได้เปรียบเรื่องความสด แล้วก็น้ำหนักปล่อยๆของตัวก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่าด้วย วันนี้มาได้น้ำหนักปล่อยๆอีก 2 ปอนด์นะครับผม ก็ต้องมาดูกันแล้วว่า 2 ปอนด์เนี่ยมันจะมีผลหรือไม่ ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับ มองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกประสบการณ์ความแข็งแกร่งแข็งแรงของเจ้าเพชรรุ่งเรืองมากกว่าอยู่นะครับผม ประเภทมายืนขีดเส้นตีเข่ากัน ผมมองแล้วว่าเจ้าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยมันไม่น่าจะแพ้ ท้ายๆปลายยกบทเบียดเสียดสีกันไป หากไม่หมดไม่ยุบก็มองแล้วว่าน่าจะกินยากเลยนะครับผม สำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรือง คู่ปิดท้ายรายการนะครับผม ยังไงผมก็ขอออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกัน คู่นี้ขอออกชอบไปทางเพชรรุ่งเรือง ทอแทนไทย ก็จบกันไปแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคาม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหู รู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ทันทุกเหตุการณ์ ชำนาญทุกพื้นที่ ก็อย่าลืมแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับผมที่ SMS 99 อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ